คนไทบ้าน ชาแนลสวัสดีค่ะเพื่อนพี่น้อง มื้อนี้สิพามาลุยปลาลิงงอนเด้อค่ะเด้อ สิพามาเบิงปลาลิงงอนดกๆน้ำกันนะคะ มากันสองคนก็น้องเขาค่ะ ดกคักค่ะมองเนี่ยค่ะ ปีที่แล้วเขาก็ดกจังซี่ล่ะค่ะ ปีนี้ก็สิอัน อันดกเป็นบางต่อแต่ว่าอัน เนี่ยค่ะมันมักเกิดน้ำต่อค่ะ มันจะเป็นจังซี่ล่ะค่ะ อันมักเกิดแบบนี้ แล้วก็สีตอนนี้ก็สิได้ประมาณสองจับจังซี่ค่ะนี่คือมันดกดกอีหลีค่ะ ดกคักดกแน่ อัน คนที่บ้านก็อยากให้เห็นน้ำกันเนาะค่ะเนาะคนที่บ้านชาแนลก็อยากให้เห็นน้ำกันเห็นบ่ค่ะ ดกคัก สะท้อนแสงในเด้อค่ะเด้อ อัน คนที่บ้านชาแนลอันอยากให้เห็นกับสีทาอยู่นี่กับสีต้องระวังเด้อค่ะระวังเหยียบ อันสิให้น้องเขามาตากหมู่พื้นหมองเนี่ยมันแห้งแม่ค่ะ เดี๋ยวเขาสิให้ให้ว่าเหยียบไว้อีกแล้วเขาสิว่า ตักไปก็สิเนี่ยอันค่ะ ลูกใหญ่ๆสาขาไว้ร่อนลูกค้าพอดีเลยค่ะ คนไทยบ้านชาแนลได้ประมาณถังเดียวละค่ะ น้องเขาตักเก่งค่ะได้สามถังหรอกค่ะ คนไทยบ้านชาแนลค่ะตั้งแต่เลือกให้ลูกค้าอยู่แม่ค่ะ อัน เดี๋ยวเห็นบ่คะ แดดเนาะเอ้า ส่องแดด ฮ้อนฮ้อน เออ น้องเขาว่าตักเก่งกินว่ามีคนคบแล้วพะนะค่ะ ได้หลายก็เขา คิดว่า อันนี้มันเป็นโพนเด้ค่ะโอ้มันเป็นโพนมันเป็นตอ เนี่ยเขามาเกิดอยู่ตอเสียค่ะ เห็นปะคะ เนี่ยเป็นตอค่ะ นู่นเหลือตอหนึ่งค่ะตีติดกัน ตัวหนึ่ง แดงอาจะอยู่พุ่นละค่ะ คักเนี่ย เมียนเมื่อได้ละค่ะตอนั่นก็สิประมาณได้จักจับหนึ่ง ตอนนี้ก็สิประมาณจักสองจับค่ะ มันหลาย ถ้าปีที่แล้วหลายก็นี่เด้ค่ะ อันมองนี้เพื่อนมันสิแหงใส่น้องเขาตักอันคนที่บ้านสิแนวสิยางเลาะข้างในเบิงน้องลืมบูด ก็เลยพอได้พากันหมุนค่ะคนที่บ้านชาแนลบ่ลืมเด้อค่ะบูดอ่ะ อันมีอยู่ช่วงหนึ่งหมุนเข้าไปแล้วค่ะ อันคนที่บ้านชาแนลหมุนเข้าไปแล้วอัน บ่มีลิงมีนิดหน่อย ฮ้อนหลาย ก็เลยออกมา คนที่บ้านชาแนลบ่ทันได้ได้อยู่ค่ะได้ถังเดียวแล้วบัดที่นี่อัน อัน พอตั้งแต่อันคนที่บ้านชาแนลมีกำลังอันอันคนที่บ้านชาแนลมือบางไห้ค่ะ อันมีกำลังอันตักในจักหน่อยกะสิอัน เป็นลมพอดีละค่ะมันฮ้อน สิบเก้าองศาบ่หือคิดว่า ฮ้อนฮ้อนประเทศนี้อีหยังไปฮ้อนค่ะเขาเนี่ยคนที่บ้านชาแนลเอาเอาหมวกบางไห้ค่ะ อันเอาหมวกหาบางไห้ อัน มันเหลียวบ่เห็นหน่วย อันอยากแพนกล้องไปให้อันเบิ่งหลายๆแม่ค่ะ แต่ว่ามันแดดซะเหลือเกินแม่ค่ะ มันเหลียวบ่ใครเห็นหน่วยมึงในเหยียบไว้เขาสิขาก็ได้บัดนี้เขามาตากคนไทบ้าน ชาแนลสิเขาไปตากข้างในค่ะ หลายคักเอ้ามึงเนี่ย เฮ็ดซ่าๆให้แบบบ่ลายตาเด้อค่ะ อันบ่แม่นหม่องเก่าเรื่อยท้ายหม่องใหม่เบิ่งเรื่อยๆเรื่อยๆเด้ค่ะ เบิ่ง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 ดกคักดกแน่แหม กองเฟียเฟียอยู่ไปทางใดก็ได้ เฮ้ย น้องเขาบอกว่าแบบนี้ตักร่อนให้ลูกค้าพอดีค่ะหน่วยใหญ่ๆแต่ว่าถังคนไทบ้าน ชาแนลอยู่ไกลๆพุ่นนะคะทางลูกค้า อีกประมาณสามจับก็สิเต็มถังพอดีละค่ะของลูกค้าของคนไทบ้าน ชาแนลค่ะ อัน เจ้านี่หาโล แล้วก็สิมีอีกเจ้าอื่นอยู่ เจ้าอื่นถ้าบ่ได้มาทางนี้ก็บ่รู้สิไปหาทางใดคือกันล่ะค่ะ มาทางนี้ประมาณสองมื้อสามมื้อพุ่นละวะ น้องเขาสิเฮ็ดงานเสาร์อาทิตย์อีกศุกร์เสาร์อาทิตย์ คนไทบ้าน ชาแนลสิเหลือผู้เดียวแหละค่ะ เหลือผู้เดียวก็บ่ได้มาทางนี้แล้วค่ะ รถบ่มีค่ะคนขับบ่มี คนขับมีก็สิบ่พาคนขับมาตักลิงอ่อนดอกค่ะ คนไทบ้าน ชาแนลตักผู้เดียวเป็นลมก่อนพอดี ไล่ตาในจังหน่อยเด้อค่ะเด้อ คนไทบ้าน ชาแนล หมุนอยากให้เบิ่งหลายๆหม่องแม่ค่ะ มึงเนี่ยเลี้ยวไปหม่องใดกองเฟียเสียงน้องเขาเทโจกโจกหลายเที่ยวเด้ค่ะคนไทบ้าน ชาแนลบ่ทันได้ตักไอ้เทียอยู่ นะเสียงน้องหัวเราะคนไทบ้าน ชาแนลอยากให้พี่ให้น้องได้เห็นน้ำแม่ค่ะมันเป็นหยังขึ้นหลายคักหลายแน่แท้ พี่ๆคนไทยก็ยังบ่ได้มาซะล่ะ ปกติอันมองนี่พี่ๆคนไทยเพิ่นจองเลยค่ะปีที่แล้วคนไทบ้าน ชาแนลตักอยู่ข้างเทิงพุ่นน่ะค่ะ ลุยปลาลิงอนสองปีแล้วค่ะปีนี้ปีที่สองแต่ว่ากับหัวกระตักนี่ละค่ะ มือ มือเคิงอะมือนี่ก็เต็มมือมือนั่นก็เคิงมือไปก็น้องเขาไปสเลาะปลามือนั่นไปเลาะปลา ตักสองชั่วโมงได้สามสิบห้ากิโลเก่งอยู่เด้ค่ะมือแรก มือนี่สิได้จักกิโลอยู่ มันก็ได้ถังเดียวนึงเนาะ น้องเขารอไปสามถังสี่ถังแล้วล่ะ เนี่ยสิเที่ยงเหรอแม่ค่ะอยู่นี่แม่ค่ะ บ้านเฮาประมาณ หาทุ่มเนาะ เมืองไทยน่ะค่ะ อยู่นี่ก็แบบสิเที่ยงอะ คนไทบ้าน ชาแนลบ่ทันได้ไปด่ามาหลังอยู่ สิฟ้าวสางล่ะค่ะ พอดีเป็นลมพอดีค่ะอยู่ในป่า นุ่งเสียกันฝนนุ่งเก่งกันฝนค่ะ บ่มีฝนค่ะแต่ว่าคนไทยบ้าน ชาแนลกันเฮฟอ่อนกันนั้น ตัวเลียกแม่ค่ะ มันเปียแม่ค่ะมันมันมันผุแม่ค่ะ อัน ก็ซ้ำว่านักกีฬาลดหุ่นล่ะค่ะ ที่ไหนใดบ่แมนค่ะ โอ้ยฮ้อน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  ฮ้อนคักฮ้อนแน่ คนไทบ้าน ชาแนลก็เฮ็ดน้ำเฮียพร้อมค่ะ ฮ้อนฮ้อนยังเสียค่ะ อี พี นี้พอแค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คนไทยบ้าน ชาแนล เลยเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง